ทดสอบ1 2 3 4
ครับ ถ้าใช้ได้แล้วบอกนะครับ gate start ครับเราแจ้งให้นักกีฬามาซ้อม gate ครับ ครับนักกีฬานะครับ P101นะครับเด็กชายธีรเทพกันทะเจษดา P116นะครับ ที่ที่2นะครับให้นักกีฬาเตรียมพร้อมไปด้วยครับ
งานนะครับ ฝากให้เช็ครายชื่อหน่อยนะครับเดี๋ยวเผื่อบางทีรายชื่อตกหล่นนะครับสำหรับนักแข่งการแข่งขันในรุ่น racing วันนี้นะครับ
ตัวกันแล้วอ่ะ พี่ไบเบิร์ด
โอเคครับออกไปแล้วนะฮะในรอบนี้นะจะเป็นรอบเปิดสนามนะครับสำหรับในรุ่นไป1ขวบเด็กจนถึง2ขวบนะครับ ในรอบนี้เราจะจัดอันดับที่1ถึง3นะครับไปชิง semi-final ใครเข้าอันดับที่4น้องชาลาน้องทิมน้องภาคเขียนและน้อง คุณสุขนะครับ สนามวันนี้มีความยาวอยู่ที่235 เมตรนะฮะ สำหรับผู้ชมที่ชมผ่านทางเฟซบุ๊กไลฟ์ของการในงานบอลลานบาสแชมเปี้ยนชิพนะครับ 2023 กับศึกหนูน้อยขาไถชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพราชสุดาสยามบรม108นะน้องพิชาครับ น้องพิชาเข้ามา ต่อมาฮะจะเป็นน้องเฟฟอยุธยานะฮะเข้ามาเป็นแบบที่2นะครับขออันดับสุดท้ายครับไป semi-final ฮะ
heat ที่2ครับ heat ที่2นะครับ
เข้ามา2อันดับแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน
โอวันหน้าก้านยาวครับ
และเป็นน้องขุนศึกครับนี่ฮะ อันดับที่3นะฮะปิดในรอบ semi
เข้าไปครับ P106ครับ
3 3 1นะครับน้องภาพเขียน
P129ครับ
และตาม
พร้อมครับนักกีฬาพร้อมครับไปครับไปครับไปครับ
โอเคครับ
ไปเลยครับนักกีฬา
ตอนนี้ออกตัวไปแล้วนะครับที่
ออกไปแล้วนะครับ
3ในที่3
heat ที่3ครับ heat ที่4ใจเย็นครับเดี๋ยวครับแป๊บนึงครับรอแป๊บครับ
น้องชีวินเนี่ย ปังน้อง
เดี๋ยวสับสนนะครับเดี๋ยวสับสน
และ
เอามาประจำตำแหน่งแล้วครับเข้าไปเลยครับ
ไปอันดับที่4ฮะ
P128ครับ
นะเราจะต้องมีไปชาร์จ
เข้าไปเลยครับเข้าไปแถวก็เข้าไป
เลสซิ่งครับในรุ่นเด็กเล็กนะครับเหมือนเดิมฮะยังเป็น แม่
ที่4นะครับ
แค่หนึ่งนะ
ที่5ที่6ที่7นะครับ นะครับเป็นทีนะครับ อารีบัญชาใส่เลยนะครับอารีบัญชาใส่นะครับ
แล้วตอนนี้ครับแม่ดูคุณพ่อเรียกมือดักกวักมือเรียกเข้ามาโอ้นี่ฮะเอ้ยเอาหัวหน่อยอย่าไปมองแฟนคลับมากมองเส้นชัยหน่อยลูกเอ๋ย B10
ทดสอบ1 2 3โอเคปุ๋ยโอเคสัญญาณไปเรียนโอเคแล้ว โอเคนะ
ฮีที่4นะครับในฮีที่4จะมีน้องไฮดาร์นะครับน้องกู๊ดน้องคิมอุ้ยน้องสิงหานะครับและน้องเรนและน้องดาวินนะครับในรอบนี้เหมือนเดิมครับจัดอันดับที่1ถึง3
ครับที่แพ้ในฮีทที่1นะครับ สี่แข่งขันรอบแรกไปแล้วนะครับ ถ้าจะต้องมา
จากลำดับชีวิตนะครับ กำลังจะเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกเพื่อที่จะเข้าไปสู่ในรอบต่อไป
และอันดับที่1ครับ106ครับก็เป็นช่วง entertainment เนอะเราก็อยากให้คุณพ่อแม่ได้มีส่วนร่วมนะครับในการแข่งขันกับน้องๆด้วย
ก็สามารถเข้าไปดูนักกีฬาหรือว่าคุณลูกของท่านได้ในสนามการแข่งขันจนครบระยะทางครับ
B131 ครับ เข้ามาเรียบร้อยครับพี่หยุดนะ คุณพ่อคุณแม่ก็เรียกมือดักกวักมือเรียกไปมีของโลกของเล่นอะไรก็ล่อบอกเต็มที่เลย
ก็ด้วยนะครับ โอ้โห
ไปครับอย่าเพิ่งหยุดนะอย่าเพิ่งหยุดนะถึงแดดมันจะร้อนหน่อยมันจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็วิ่งไปต่อ
ตัวเองอยู่นะครับสำหรับปี126ครับเพื่อนๆไปกันหมดแล้วครับตอนนี้ จะเป็นหนึ่งสนามครับในปีหน้าที่เราจะไปเจอกันภูมิภาคภาคเหนือสำหรับบาลานซ์ไบค์ขาไถครับ
ในปีหน้านะฮะเราคุณพ่อแม่เตรียมความพร้อมเลยมีโปรแกรมยิงยาวฮะหลากหลายทั่วภูมิภาคครับ
แสดงว่ารักกันมากครับเอาแล้วแต่เราต้องเลือกแค่เอานักกีฬาคนเดียวนะครับนั่นคือ
มาโอ้โหคุณพ่อก็เดินที่มาเลยเอายังไงดีB124
หันไปมองเพื่อน
เอายังไงโอ้โหหันไปอันดับที่หนึ่งครับ
B103 เด็กหญิงกาวา
B124
สวนกีฬากมล เอฟบีที ที่นี่ครับ เป็นการแข่งขันขาไถหนูน้อยเป็นกลุ่มไทย Cycling Association ทาง YouTube
นะครับรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ
เป็นรอบทันหรือเปล่า
นะครับของคุณไม่เกิน 2 ขวบนะครับรอบชิงชนะเลิศ
อะไรมาเลย
แล้วเรากำลังรีบต่อไปนะครับชิงชนะเลยนะครับ
วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนมากนะไม่มีแดดนะฮะ และตอนนี้ครับแม่วันนี้
ทำสองนี้นะครับทำสองนี้นะครับ
น้องกูรู้สึกว่าเพิ่มเต็มแล้ว
นะครับ B207
มาเป็นอันดับที่หนึ่งแต่อันดับที่หนึ่งเป็นน้องพิชาครับ
B202 เข้าเลยครับเข้าเส้นเลยต้นเลยนะครับ
คุณแม่วิ่งหนีไปเลย
B203 ครับเข้าเส้นต้นเลยครับเข้าเส้นต้นเลย
ก็จะมีทฤษฎีหนึ่งก็คือหนีโลกไปเลย ไม่ต้องห่วง
B209 เข้าเส้นเลยนะครับ
มาครับถูกไถไปเรื่อยครับถูกไถขาเดียวสองขาแล้วมันจะไหลมาเรื่อย
B218 ครับ B218 เข้าเส้นต้นเลยครับทีมงานครับ เข้าไปครับ
สำหรับมานิดนึง
เข้าเส้นเลยนะครับ
แล้วมีใส่หัวมาหน่อยและอันดับที่หนึ่ง
ที่หนึ่งนะครับ2
เป็นใครไปไม่ได้ในสนามนี้ไป
ขวบถึง2 ขวบครึ่งนะครับ
น้อง
สองเราเรียกแล้วที่สองครับ2 ขวบถึง2 ขวบ 5 นะครับ
มาแล้วมาดูการคะแนนรวมสูงสุดรอบที่ผ่านไปครับขึ้นมาเป็นอันดับ
ผู้ปกครอง ครับ ปี209ครับเด็กชายเดชกรครับ
ตามมาน้องแจ็คอันดับที่สองครับ
บุสาลีครับนะครับผมจะนับนะครับ
เริ่มนับจากอันดับที่3
10 9 8 7
4 5 6นะฮะมารอบรีเวชาร์ครับ
6 5ครับอย่าเพิ่งเข้าไปครับแข่งขันไปแล้วนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปนั่งตามโต๊ะก่อนเลยครับนั่งตามโต๊ะ
สำหรับในรุ่นวัย2 ขวบชาย
อย่าลืมนะครับถ้าแข่งเสร็จแล้วต้องเข้ามา
นะนี่ครับจักรยาน balance bike ครับเป็นกิจกรรมที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัวครับ
ครับ
การที่ได้ต่อนะครับไปชิง final round เลย มองไกลๆยังเป็นอัลฟาครับเสื้อเขียวๆแบบนี้ฮะ อันดับที่2ครับ ตามมาครับเป็นคิมเข้ามาแล้วมาตอนนี้โอ้โห ยังถือว่ายังไม่เข้านะ
ผู้ชายนะครับ2 ขวบถึง2 ขวบครึ่งรอบชิงชนะเลิศนะครับ
โอ้
ปี2217ครับ
ไม่ผ่านนะครับ
ปี21นะครับ
จากน้องชาย
ปี203นะครับปี2
มาเป็นอันดับที่3นะครับในรอบนี้อ้าวปรบมือน้องๆด้วย
329ครับเด็กชายพจน์แท้เจีย
ถือว่าได้ช่วยกับการบาลานซ์จักรยานแล้วนะแต่ในรอบที่แล้วนะครับ
ปี 327 ครับเด็กชายณัฐพลรอดเงินนะครับรายงานตัวครับ
น้อง เราจะมีไปโบ๊ทนะครับจาก3อันดับชิง final round
ไปเลยไปเลย ปี327นะครับปี327ไปเลยครับ
และดูวิธีการเข้าโค้งนะสำหรับน้องในวัย2 ขวบครึ่งนะ
32
ในวัย1 ขวบ 8 เดือนนะครับพอเขาชินสนามแล้วเวลาเข้าโค้งต่างๆเขาก็จะไม่ใช่ในเรื่องเกี่ยวของการใช้ความเร็วอย่างเดียว
27 นะครับ
ก็ต้องมองเพื่อนด้วยว่าเพื่อน จะมาแซงเราหรือยังแล้วก็ข้างหน้าและอันดับที่1ครับ สบายสบายครับแน่นอนเข้าลงไปโบครับ โอ้ย เข้ามาเป็นอันดับที่2นะ
ปีที่4แล้ว
เป็นน้องนาทีครับอันดับที่
ปี323
ต่อไปก็จะเป็นน้องนาทีนะครับน้องวรวัฒน์นะครับเข้ามาเป็นอันดับที่
7ครับผมไม่นับเข้ามาเลยครับไม่ต้องเลยมา ปี
รอบรีประชาร์จนะครับประเภทชายกันบ้าง ในรอบนี้นะครับเป็นรอบ final round ครับในรุ่นวัย3 ขวบ 1 เดือนจนถึง3 ขวบ 5 เดือนชายน้องขุนเขาและน้องออกแบบครับ นี่ครับโอ้โหและเป็นน้องสิบเพชรครับแม่1 กับ 2ก็เบียดกันอยู่ ผัดกันเข้าโค้งครับแม่แล้วตอนนี้1 กับ 2ครับผัดกันขึ้นผัดกันลงฮะ และปิดท้ายครับอันดับนี้ฮะ น้องฟาง น้องตีนวิ่งเข้ามาแบบนี้นะครับ
กีฬา B5 ทั้งสองฮีตนะครับ มารอการรายงานตัวเลยนะครับ B5 B513 ครับเด็กชายนะครับ บัทุนเหลือการนะครับ
ตอนนี้เป็นรอบ final round นะครับสำหรับนักแข่งประเภทหญิงนะครับ
ให้ท่านมารอ
น้องสุขใจนะครับ
สาธิตครับสาธิตครับ
ตามมาต่อด้วยน้องอาลีฟาจะเข้ามาเป็นระดับที่1หรือเปล่าในรอบนี้
B5 ทั้งหมดเลยนะครับ B513 ชายทองดีครับ
น้องอันมี่ น้องเชอแตมครับที่1ครับ
B509 เด็กชายกมลภพ
จากบ้านพริกนะฮะ
B517 ครับ
เราก็ไปต่อกันที่รางวัล 2เด็กหญิงณพิชยาปิยสิงห์
ถือดอกไม้ไหมลูก
ครับขอพบ
ครับ ช่วยมา ครับ โอเคมาเดินมา
อันดับที่2ครับถ้วยรางวัลเกียรติยศครับเชิญครับสนิทครับ อันดับ2พงพัฒน์เงางาม ซุปเรมัจจลานน้องซุปเร
แม็กกี้มอง bye bye กล้องด้วย bye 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 กล้อง bye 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 bye
รูปานนท์ครับน้องเอิร์ธครับ รางวัลอันดับที่8เด็กชายซุปเรมัดยะลานน้องซุปเรครับ รางวัลอันดับที่8ครับซุปเรครับ4ครับน้องเคนโต้ครับ รางวัลอันดับที่3เด็กชายพีรณัฐคายสูงเนิน รางวัลอันดับที่4 ต่อไปขอพบนักกีฬา รัตนพรเขียวคำลบน้องดิสนีย์ปณิกาคงราศีน้องผู้ปกครองพามานั่งรอได้เลยครับ เรากำลังจะมอบรางวัลให้กับนักกีฬาคน
ยิ้มยิ้มยิ้ม
และตามมาด้วยรางวัลอันดับที่ 7 ครับเด็กหญิงจารวีคงข้าวขวัญภูลเกษมน้องเอริน
โอ้ยมองแบบ ร้อนแดด โอ้ยว่า
รางวัลอันดับที่ 4 เด็กหญิง
เก่งมากเก่งมาก เขาสร้างมา
ธนัทครับ พบเจ้าหน้าที่ผมนะครับ จะเป็นการมอบรางวัลผู้ นีราภามาแล้วนะครับน้องนีรามาแล้วโอ้โห คนเก่งของผมนี่ครับนักกีฬาคนเก่งครับ คาริสครับ มาบนโพเดียมเลยครับ เดินขึ้นมาบนโพเดียมอันดับที่1 71คะแนน นักกีฬาหญิงนะครับถ้วยคะแนนรวมพระราชทานนะครับคิวครับ มิราย่องหินครับน้องดีธนิดาป้อมน้อยครับ สีน้องเชริวครับ94แพ้คะแนนเดียวใจเสมอครับ มิรา และนักกีฬาคนสุดท้ายบนแท่นรับรางวัลครับ
ยิ้มยิ้ม
รายงานตัวเลยครับเราจะได้ไปฉลองถ้วยรางวัลเกียรติ